สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภสามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงทางโหราศาสตร์ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะต้องขอโทษนะคะที่อาจารย์พักนี้ไม่ค่อยจะได้ทำคลิปพยากรณ์เท่าที่ควรเพราะอาจารย์ลงไปทำสวนไปทำน้ำตก กลางสวนป่านะคะก็เป็นอันเสร็จภารกิจแล้วนะคะก็กลับมาทุ่มเทกับงานด้านพยากรณ์อีกครั้งหวังว่าจะยังได้รับกำลังใจจาก แฟนๆท่านผู้ชมทุกท่านนะคะขอบพระคุณไว้เป็นอย่างสูงที่ยังติดตามช่องของอาจารย์กิ่งไผ่พยากรณ์อยู่นะคะโอเคค่ะเรามาเริ่มดูกันเลยว่าเดือนพฤษภาคม สองห้าหกห้า ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภดวงชะตาท่านเป็นยังไงบ้างนะคะ มองจากพลังงานของดวงดาวที่โคจรอยู่บนท้องฟ้าตอนนี้อาจารย์มองว่าชาวพฤษภ ดวงคุณดีมากๆเลยนะคะ ดาวประจำตัวของคุณนะคะก็คือดาวพระศุกร์นะคะ ได้โคจรเข้าราศีมีนตั้งแต่วันที่สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะอยู่ราศีมีนเขาเรียกว่าตำแหน่งโยก หนึ่ง สอง สาม นะคะโยกหลังลัคนาเพราะอยู่ด้านหลังนะคะ โยกหลังเนี่ยก็ให้ความหมายที่ดีเพราะสามารถที่จะให้พลังงาน ถึงลัคนาของตัวเองและอยู่ภพที่ดีก็คือภพความหมายคำว่าลาภะนั่นเองค่ะลาภะก็หมายถึงโชคลาภหรือแปลได้หลายประเด็นโชคลาภลาภลอยหรือแม้กระทั่งลาภจากการทำงานเรื่องของความรักก็ได้นะคะเรื่องของเพื่อนเรื่องของของขวัญของฝาก เรื่องของงานอาชีพเสริมก็ได้นะคะความหมายคำว่าลาภะก็ให้ความหมายได้หลายประเด็นเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเรามองเด่นๆก็คือโชคลาภแหละที่อาจารย์เห็นนะคะดาวพระศุกร์เป็นได้ทั้งดาวการเงินและดาวความรักซึ่งเป็นดาวประจำ ราศีพฤษภได้โคจรเข้าราศีมีนภพลาภะ ตอนนี้ก็กุมกับดาวพฤหัสซึ่งพฤหัสอยู่ราศีมีนได้ตำแหน่งเกษตรอยู่บ้านของตัวเอง เมื่อพระศุกร์เจอกับพฤหัสนะความหมายในมุมดาว ดวงดาวพระศุกร์กับพฤหัสเขาเรียกว่าคู่ทรัพย์คู่โชคคู่มหาเฮงนะคะ ยิ่งมีพระเกศเข้ามากระตุ้นด้วยยิ่งทำให้ดวงดาวซึ่งเป็นดาวสุภเคราะห์ที่สวยงามทั้งคู่เลยโดยเฉพาะพฤหัสเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์และอยู่บ้านของตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรด้วยเพราะฉะนั้นโชคลาภเข้าถึงชาวพฤษภ ต้องบอกเลยว่ารับเต็มๆอ่าล้านเปอร์เซ็นต์ก็ต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยในเรื่องการเงินความรักโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเหมือนกับอำนาจพิเศษหรือพลังงานจักรวาลพลังงานที่ท่านเคารพบูชาไม่ว่าจะเป็น พลังงานฟ้าดินก็ได้นะอาจารย์มองเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อาจจะเป็นได้ทั้งรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่เก้านะคะหรือรัชกาลที่หกหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใน ด้านเขาเรียกว่าองค์เทพนะคะ องค์เทพอย่างเช่นพระแม่ลักษมีนะคะ เจ้าแม่ทับทิมอะไรอย่างนี้หรือแม้กระทั่ง ปู่ฤาษีพญานาคก็ได้นะคะเนี่ยเป็นเทพที่สามารถที่ขอในแง่ของพลังงานโชคลาภเพราะอยู่ภพลาภะนั่นเอง ท่านอาจจะมีโอกาสถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้นี่อาจารย์มองมุมดาวนะว่าสวยงามเป็นดาวที่ขอโชคลาภได้นั่นเองนะคะ แล้วก็นะคะ ดาวพฤหัสยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุนนอกจากบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วยังเป็นเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายให้การสนับสนุนเพราะกุมกับดาวประจำตัวของคุณคุณขออะไร คุณอยากขอตำแหน่งคุณอยากขอโอกาสคุณอยากขอความช่วยเหลือนะคะเป็นช่วงที่ดีที่ชาวพฤษภควรทำโอกาสนี้ให้เกิดประโยชน์สำหรับตัวคุณเองนะคะคุณแต่ก่อนเฮ้ยจะพูดช่วงไหนดีกับผู้ใหญ่อยากขอตำแหน่งอยากขอโอกาสอยากขอกำลังสนับสนุนอะไรก็แล้วแต่ นะคะตั้งแต่วันที่สามสิบ เมษายนมาเลยนะคะถึงเนี่ยวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมเนี่ยอาจารย์มองช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีมากที่ คุณควรที่จะต้องฉกฉวยโอกาสนั้นนั่นเองนะคะ อาจารย์พูดดาวประจำตัวคุณก่อนเนาะ อ่าโอเคค่ะเราก็มาดูดาวตัวอื่นบ้างนะคะ ที่จะ มีผล ในเรื่องของการย้ายอีกนะคะก็คือดาวพระอาทิตย์นะคะ ดาวพระอาทิตย์นะคะจะย้ายวันที่สิบห้า สิบห้าพฤษภาคมเนี่ย ดาวพระอาทิตย์จะย้ายจากราศีเมษเข้าไปสู่ราศี พฤษภนะคะซึ่งเป็น ราศีประจำตัวของชาวพฤษภนะคะก็คือเข้าทับลัคนาของ พฤษภนั่นเองนะคะ อ่าในตำแหน่งนี้เขาเรียกว่าอุจจพิมุขนะคะก็คือ เอ่อ ก็ยังให้ความสำคัญอยู่นะคะในเรื่องอะไรบ้างนะคะก็ยังเป็นตำแหน่งที่ที่โอเคอยู่ในเรื่องของบ้านค่ะ ดาวพระอาทิตย์นะคะมาจากเรือนคำว่าพันธุเพราะฉะนั้นในช่วงที่พระอาทิตย์ย้ายวันที่สิบห้าพฤษภาคมเนี่ยชาวพฤษภอาจจะมีโอกาสที่จะทำเกี่ยวข้องกับบ้านที่ดินหลักทรัพย์รถอะไรประมาณนี้มีโอกาสซื้อ นะคะมีโอกาสได้สิ่งนี้ได้นะคะใครคิดจะซื้อบ้านซื้อรถก็มีโอกาสช่วงพระอาทิตย์ย้ายทับลัคนาท่านนี่แหละและมีการได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวจากหัวหน้าเจ้านายที่อาจารย์พูดไปเพราะอะไรเพราะพระอาทิตย์โยกกันกับพฤหัสเป็นคู่มิตรโยกกับพระศุกร์เป็นคู่สมพลนะคะให้ความหมายที่ดีมากนี่เองนะคะที่อาจารย์บอกว่าเป็นช่วงที่ จะขออะไรก็ขอกับ หัวหน้าเจ้านายขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้อะไรประมาณนี้เป็นช่วงดีๆของชาวพฤษภ นะคะ ดูเรื่องของการเงินบ้างนะคะว่า ดาวการเงินตอนนี้นะคะอาจจะอยู่ภพวินาศ นะคะจะให้ความหมายแบบไหนนะคะดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระคือการเงิน การเงินการสร้างรายได้การทำมาหากินนะคะความหมายคำว่ากระดุมพระแปลว่าอาชีพได้ด้วยคล้ายๆกับมะ นะคะคำว่ากระดุมพระเพราะฉะนั้นเมื่ออยู่ภพวินาศอยู่เรือนของ พระอังคารแล้วพระอังคารอยู่ ภพกัมมะอยู่เรือนของ พระราหูนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์มองในเรื่องของงานเนี่ย เรื่องของการงานการเงิน ก็จะคล้ายๆกันนะกระดุมพระอาจารย์บอกแล้วคือการสร้างรายได้การทำมาหากิน เพราะฉะนั้นชาวพฤษภก็จะเป็นช่วงที่หนึ่งนะคำว่าวินาศเนี่ยท่านท่านอาจจะทำอะไรที่ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยให้ใครรู้แผนงานของท่าน นะคะเหมือนเก็บความลับก่อน อ่า อุบ อุบความลับของตัวเองหรือเขาเรียกว่าจะต้อง อ่าเก็บความลับไว้ให้มากที่สุดเมื่อถึงเวลาเปิดค่อยเปิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมือนกับไม่ต้องไป ให้คู่แข่งหรือใครเข้ามารู้เรื่องของการวางแผนนโยบายของเราหรือความคิดของเราให้มันมากนะคะพระพุทธยังหมายถึงสติปัญญาและความคิดด้วยเมื่อท่าน ทำอะไรที่มันแบบมีการวางแผนหรือทำอะไรแบบเงียบๆก็ได้ค่ะดาวการเงินอยู่วินาศ และก็ต้องเป็นการสร้างโอกาสของตัวเองในเรื่องของ การใช้ปฏิภาณไหวพริบในการช่วงชิงโอกาสด้วยนะ เพราะว่ามาเจอกับพระราหูค่ะพระพุธกับพระราหูจะเป็นดาวคู่ คู่ศัตรูแต่มองมันจะเป็นคู่ของการใช้เล่ห์เหลี่ยม มันไม่ได้แปลว่าการโกงเสมอไปนะคะการใช้เล่ห์เหลี่ยมเนี่ยมันคือการใช้ไหวพริบ นะคะทุกคนน่ะถ้าต้องการความสำเร็จน่ะเราก็ต้อง งัดเอาวิชาอะไรอ่ะไม่ใช่วิชามารจนเกินไปนะคืออะไรก็ได้ที่เราจะต้องชนะคู่แข่งอ่ะนะคะเราก็ต้องใช้เทคนิคใช้ความสามารถพิเศษ อ่า ให้มากที่สุดในการที่คุณจะ สามารถ ทำงานแล้วลุล่วงได้ผลงานนั้นได้รับความสำเร็จนั้นเป้าหมายเขาเลือกเราไม่ได้เลือกคู่แข่งของเรานั่นเองนะคะ เพราะว่ากระดุมพระคือการทำมาหากินนะคะแล้วอยู่เรือนพระอังคารพระคารอยู่กัมมะก็ต้องพูดในเรื่องของงานที่จะต้อง แบบที่อาจารย์พูดนี่แหละคือจะต้องมีใช้ไหวพริบปฏิภาณ ทำอะไรที่มันมีเล่ห์เหลี่ยม มฤตยูอยู่ด้วยอย่างเงี้ยยิ่งเป็นความหมายที่เราจะต้องทำอะไรที่มันอาจค่อนข้างจะโลดโผนก็ได้ แต่ค่อนข้างที่จะต้อง เก็บเป็นความลับก่อนแล้วค่อยไปเปิดช่วงที่คุณคิดว่า มันสำเร็จแล้วนั่นแหละคุณจะได้ในสิ่งที่คุณทำแล้วได้ ในสิ่งที่เรา วาดหวังไว้อาจารย์มองประมาณนี้นะคะโอเคค่ะนี่คือเรื่องของการเงินนะคะ อ่าแล้วก็ดาวพระพุธเนี่ยยังเป็นเจ้าเรือนอะไรอีกนะคะ ดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนบุตตะด้วยบุตตะ บุตตะวินาศอาจจะแปลความหมายในแง่ของ เอ่อถ้าใครชาวราศีพฤษภมีบุตรหลานบริวารหรือมีลูก นะคะลูกคุณอาจจะไปเรียนทางไกลเรียนไกลบ้านสอบติดไกลบ้านก็ได้นะพระพุธคือสติปัญญาหรือการเรียนรู้ บุตตะเป็นดาวพระพุธแปลว่าลูกคุณจะสอบติดแต่ไปเรียนไกลบ้านนะจะไปเรียนต่างจังหวัดต่างประเทศ ไปอยู่หอพักอะไรประมาณนี้ก็เป็นอย่างนั้นก็ได้หรือแม้กระทั่งบุตตะมันหมายถึงลูกน้องบริวารอาจจะแปลว่าลูกน้องบริวารคุณมีเกณฑ์ที่จะต้องแบบ ลาออกคุณจะต้องแบบรับบริวารหน้าใหม่ๆเข้ามามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ บริวารลูกน้องของคุณเกิดขึ้นคุณไม่ต้องห่วงนะคะถ้าเป็นไปตามดวงก็คือมีเกณฑ์ เสียลูกน้องเก่าๆก็ได้คนที่อยู่กับเรามานานเนี่ย นะคะเขาอาจจะ เขาเรียกว่าไปทำในสิ่งที่ เขาอะมีมุมมองของเขาที่อยากจะทำบางครั้งคนเราต้องทำใจนะ เขาไม่ได้ว่าจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตแต่เราก็อย่าไปผูกติดกับเขาอะไรประมาณนั้น ถ้าพูดในเรื่องของลูกน้องบริวารนะแต่คุณก็จะได้ ลูกน้องหน้าใหม่ๆมาเองนั่นแหละค่ะนะคะอาจารย์มองประมาณนั้นนะก็คือความหมายมันโยกกันมันก็ ย่อมให้ ผล ที่ดีตามมาทีหลังนะคะ เอ่อเพราะว่าอะไรดาวที่ แลกเรือนกันด้วยมันเป็นความหมายของเกษตรแต่คำว่าแลกแลกเรือนเนี่ยมันแปลว่ามีปัญหาก่อนแล้ว คลี่คลายทีหลังนะคะเพราะฉะนั้นปัญหามีโอกาสเกิดขึ้นแบบนี้ได้ด้วยนะคะ โอเคค่ะในเรื่องของความรักถ้าเป็น ความรักในแง่ของความรักใหม่ๆนะคะในเมื่อเป็นภพ บุตตะ วินาศ นะคะและที่จะดูก็คือรักใหม่ๆก็คือบุตตะแต่เราก็ต้องดูพระศุกร์ ร่วมแจมด้วยนะคะแปลว่าคุณคนโสดมีเกณฑ์เจอความรักใหม่ๆแต่ช่วงนี้จะต้องระวังให้ดีเหมือนกันว่าคำว่าวินาศ บุตตะ วินาศนะคะ ก็แปลว่า คนที่เข้ามาอาจจะยังไม่ได้คบท่านเปิดเผยอาจจะต้องเหมือนกับว่า ดูดูใจกันไปก่อน นะคะหรือคนเนี้ยที่เข้ามาเขาอาจจะเป็นคนที่ผิดหวังล้มเหลวในชีวิตคู่มานะคะ มันก็ต้องมีการเรียนรู้กันไม่ใช่เรียนรู้ไม่ได้นะอาจารย์บอกก่อนนะ อาจารย์บอกแล้วว่าปัญหาเกิดขึ้นก่อนแล้วจะคลี่คลายทีหลังเพราะว่าเป็นดาว แลกเรือนกันแล้วได้เกษตรทีหลังนั่นเองนะคะแล้วก็มุมดาวก็โยกกันอยู่ก็ยังให้ผลดีอยู่และพระศุกร์ก็ยังเด่นอยู่ก็คืออยู่ภพลาภะนะคะส่วนใครที่มี คู่รักคนรักอยู่แล้วภพปัตตนิ คือ ดาวพระอังคารค่ะ พระอังคารอยู่ภพ กัมมะค่ะ ปัตตนิกัมมะก็แปลว่าพวกคุณเป็นคู่กันอยู่แล้วกัมมะคือความผูกพัน นะคะ ความผูกพันอาจจะมีปัญหางงแงงทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างอาจจะทะเลาะเบาะแว้งเรื่องลูกเรื่องบริวาร หรือเรื่องของการไม่มีเวลาให้กันก็ได้วินาศอยู่ไม่ค่อยติดบ้านก็ได้ นะคะก็อาจจะมีปัญหางงแงงกันเพราะอีกฝ่ายทุ่มเทกับงานกัมมะจนเกินไปอะไรประมาณนี้อย่าลืมว่าเป็นคู่วิวาทะนะคะที่อาจารย์แปลอยู่เนี่ยนะคะพระอังคารถึงพระพุธเป็นคู่วิวาทะพระอังคารกับพระราหู เป็นคู่ธาตุลมแต่การใช้อารมณ์ก็จะหุนหันพลันแล่นยิ่งมีมฤตยูอยู่ด้วยก็ ก็อาจจะยิ่งมีผลทำให้การแสดงออกนะคะบางครั้งวู่วามหรืออะไรอย่างนี้ต้องมีสติให้มากๆไม่ได้แปลว่าเลิกกันแต่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของคำพูดหรือเรื่องของอารมณ์ได้นะคะในเรื่องของความรักนะคะโอเคค่ะมาดูวันที่สิบเจ็ดดาวพระอังคารจะย้ายเข้ามีนค่ะ ดาวพระอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศและก็เจ้าเรือนปัตตนินะคะเจ้าเรือนปัตตนิแปลว่าคู่ครองคนรักหุ้นส่วนนั่นแหละค่ะที่อาจารย์เคยอธิบายนะคะเขาจะเข้า ราศี มีนนะคะพระอังคารนะคะย้ายเข้าราศีมีนในวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคม อ่าพระอังคารมาจากเรือนปัตตนิปัตตนิลาภะค่ะก็จะให้ความหมายดีมากๆนะคะพระอังคารมาเจอกับพระศุกร์คู่มิตรนะคะสุขบักบานอังคารรับเอาอะไรประมาณนี้ที่เคยท่องกันทางโหราศาสตร์ไทยเรียน พระอังคารเจอพระฤหัสเป็นคู่สมพลนะคะแล้วอยู่เรือนของพระฤหัสก็ตามตำนานอาจจะเป็นคู่ศัตรูกันบ้างนะถึงแม้จะเป็นคู่สมพลแต่ก็ไม่ได้ว่าเสียเพราะอยู่ความหมายที่ดีเพราะฉะนั้นมันจะก่อเกิดพลังงานของความแอคทีฟดาวอังคารในการหาเงินหารายได้เกิดขึ้นนะคะสำหรับ ชาวราศีพฤษภอาจารย์นึกบอกเป็นช่วงที่ดีของคุณนะในเรื่องของเงินเรื่องของผลประโยชน์เนี่ยคุณได้รับเต็มที่เลยโดยเฉพาะในวันที่สิบเจ็ดเนี่ยปังมากๆนะคะในช่วงพระอังคารเข้ามาเรือนลาภะของชาวพฤษภนั่นเองนะคะคุณได้เงินก้อนใหญ่ได้โชคลาภ ได้ในสิ่งที่คุณต้องการหรือบางท่านมีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศก็ได้พระเกตนะคะมากระตุ้นกันอยู่อย่างเงี้ยบางท่านอาจจะ ไปเจอคนรักที่ต่างประเทศมีเกณฑ์เจอคนรักทางไกล ถ้า ถ้าใครโสดนะคะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดีนะที่อาจารย์พูดไปแต่พอถึงช่วงนี้ที่ตอนแรกว่าอาจจะมีปัญหานั่นแหละนะคะแต่แล้วพอมาถึงช่วงวันที่สิบเจ็ดจะเป็นช่วงดีสำหรับคนโสดมากมายที่จะเจอคนที่ถูกใจด้วยนะคะในเรื่องของความรักนะคะ อ่า แล้วก็นะคะในเรื่องของคนมีคู่ยิ่งดีมากๆยิ่งรักกันมากยิ่งขึ้นหรืออาจจะมีแผนมั่นหมายแต่งงานกันเกิดขึ้น นะคะมีเกณฑ์วางแผนเอ่อเขาเรียกว่าพันธุความมั่นคงในชีวิตคู่นะคะดาวพระอังคารนะคะกับ พระอาทิตย์เนี่ยจะถึงกันในแง่ของความ เขาเรียกว่าเป็นคู่ขยันน่ะเป็นคู่ที่จะต้องทำอะไรให้มันเกิดความสำเร็จ นะคะเพราะ พระศุกร์ก็อยู่ภพลาภะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคน ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภคุณวางแผนคุณคิดอะไรอยู่ คุณทำตามแผนคุณได้เลยค่ะช่วงนี้นะคะตั้งแต่ วันที่ อาจารย์พูดมาเนาะตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมเลยถึงยี่สิบสี่พฤษภาคมเนี่ย เป็นช่วงที่ดีและดีมากที่สุดก็คือวันที่สิบเจ็ดที่พระอังคารย้ายมาเจอพระศุกร์พฤหัสพระเกตนี่แหละค่ะนะคะโอเคค่ะเรามาดูดาวย้ายอีกก็คือวันที่ยี่สิบห้า พระศุกร์จะย้ายแล้วนะคะตัวตนของท่านนะย้ายมาที่ ราศีเมษ ภพวินาศค่ะ อ้าวแล้วพอภพวินาศแล้วจะยังไงอ่ะนะคะตัวตนเราเข้าภพวินาศ แต่ก็ยังมีตัวช่วยคือพระพุธอยู่นะ เป็นคู่ธาตุน้ำก็ยังช่วยกันอยู่เพราะฉะนั้นความหมายในเมื่อตนุวินาศนะคะ อ่าตนุวินาศก็อาจจะแปลในแง่ของการที่ทำอะไรเนี่ย เอ่อ มันจะต้องรอบคอบนะต้องใช้สติหรือต้องนิ่งให้มากๆนะไม่งั้นอาจจะมีปัญหานะอย่าลืมว่ามี มีพระราหูกับมฤตยูอยู่ พอพระศุกร์เข้ามาเนี่ยพระศุกร์กับพระราหูก็เป็นคู่ศัตรูแต่ยังโชคดีว่ามีตัวกั้นอยู่ก็คือพระพุธเป็นคู่ธาตุน้ำอยู่ก็จะช่วยให้เหมือนกับอะไรที่เข้ามามีปัญหาเนี่ยถ้าเราใช้สติปัญญาหรือใช้ความนิ่งให้เป็นประโยชน์ใช้สติปัญญาคือพระพุทธเนี่ยไตร่ตรองใช้ความเฉลียวฉลาดของพระราหู ใช้เทคนิคพิเศษของดาวมฤตยูนะคะเนี่ยแหละให้เป็นประโยชน์ ชาวพฤษภก็ยังสามารถที่จะลุล่วงในเป้าหมายที่ท่านต้องต้องการอยู่นะคะในสิ่งที่ท่านต้องการท่านยังสามารถที่จะ ประสบความสำเร็จในการวางแผนวางเป้าหมายในเรื่อง หน้าที่การงานอยู่ก็ได้นะคะก็จะแปลความหมาย ประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าการงานอยู่เรือนของพระอังคารอยู่ก็คือ พระราหูนั่นเองนะคะ ส่วน ดาวพระเสาร์เขาอยู่ตรงนี้นานแล้วแต่เขาอยู่ภพสุภะเพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงบอกว่าสุภะเนี่ย ยังให้ความหมายในแง่ของ ความมั่นคง เพราะพระเสาร์ได้เกษตรอยู่ภพสุภะผู้ใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังให้การ สนับสนุนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตาของชาวพฤษภอยู่นั่นเองนะคะโดยเฉพาะ อีกความหมายหนึ่งของดาวพระศุกร์มาจากเรือนอะไรอาริอาริวินาศแปลว่าศัตรู คิดร้ายแล้วแพ้ภัย คิดร้ายกับท่านก็ทำอะไรท่านไม่ได้อันนี้ข้อดีข้อหนึ่งที่ คำว่าดาวพระศุกร์จากอริแล้วตกวินาศนะคะก็แปลว่าศัตรูแพ้ภัย ทำอะไรชาวราศีพฤษภไม่ได้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นการอ่านอาจารย์อ่านดวงดาวข้างนอกนะคะแต่สามารถจะเป็นไกด์ไลน์ได้ก็ขอให้ชาวพฤษภลัคนาพฤษภและท่านผู้ฟังทุกท่าน ก็ใช้ วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ใช้ความคิดของท่านมองไปตามดวงดาวแล้วทำให้มันเกิดประโยชน์ก็จะเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นได้ อาจารย์ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังและก็ชาวพฤษภลัคนาพฤษภจงประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาและต้องการเจอกันใหม่ค่ะอย่าลืมถูกใจกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กำลังใจอาจารย์ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ